สวัสดีผมพงพ่องนาย อุ่นเช่นเคย วันนี้ผมได้ผลไม้ใหม่มา ผลไม้แปลกๆ ทุกคนรู้ไหมคืออะไรนะครับ มันคือสละอินโด ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันว่าอร่อยไหม ผมกินหลายครั้งละ มากินให้ดู นี่ครับ มันจะมีหนามนี่ ปอกง่าย เหมือนกระเทียมเลย เห็นไหม สีมัน ผมจะกินให้ทุกคนดู นี่นะครับ นี่ที่บ้านผมปลูกเอง เผื่อใครสนใจ ตอนนี้มันยังเป็นไม่มากอยู่ ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนกินก่อน รสชาตินี่ฮะ กินกันคำแรก เนื้อเยอะนะฮะ เนื้อเยอะ เมล็ดนิดเดียวครับ เวลากินก่อนกินข้าวเนี่ยอร่อย ทำให้เราหิวข้าวมากกว่าเดิม รสชาติก็จะเปรี้ยวๆ หวานๆ แต่แบบไม่หวานจนเกินไปครับ ไม่หวานเหมือนทุเรียน จะมีความอมเปรี้ยวที่ว่าอร่อยกว่านะ ไม่เป็นไร นิดเดียวครับ อันที่สอง นี่เนื้อมันขาวจ้อย กินง่ายครับ ไม่เหมือนทุเรียน ผมจะขายก็ไม่แพงนะ กิโลละ 80 เยอะ ประมาณนี้ 80 เยอะมาก เปรี้ยวหวาน ก็คือมันจะไม่หวาน กินเยอะก็ได้ครับ กินเยอะแค่ไหนก็ได้ ไม่หวานมาก ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเกินไป อารมณ์เหมือนกินไอ้พวกอะไรนะ มันรสชาติมันเป็นเอกลักษณ์ของมันนะฮะ เปรี้ยวๆ หวานๆ แต่ว่าไม่หวานมาก ก็เปรี้ยวมาก พอดี นี่ฮะ น้ำ ผมได้มาเยอะเลย ปลูกอยู่ที่บ้านเยอะมาก อย่างอร่อยนะครับ ใครอยากสนใจก็แอดเฟซผมมาได้ แต่ว่ายังไม่ขายดอก ตอนนี้มันยังเป็นไม่เยอะมากนะฮะ ใครสนใจก็ดูๆ ไปก่อนนะฮะ เพราะว่าอีกสัก 5-6 เดือนหน้าน่าจะได้เริ่มขายละ อยู่ที่อุบลนะนี่ สละอุบล ปลูกที่อุบล เนี่ย กิโล 80 แล้วถ้ามันเป็นเยอะผมจะมาขายออนไลน์ เผื่อให้คนสนใจ โคตรอร่อยกินมันจะ ไม่เหมือนแบบกินเงาะอะ เงาะคือเรากินไปเรื่อยมันจะหวาน หวานไปกินเรากินกินกินเราไม่อยากจนเราเบื่อนะแต่เนี่ยไม่ใช่ กิน เข้าไป มันจะกินได้เรื่อยๆกรอบนะ เรื่อยๆเลย ปอกง่ายกินง่าย มันอยู่ในพืชเดียวกับต้นปาล์มนะฮะแต่อร่อย เห็นไหม ไม่ออก โคตรอร่อยเลย นี่ฮะ แซ่บๆ ถ้าเรากินไปเยอะๆมันจะเริ่ม เดือดเนืดๆท้องนะ เพราะมันเยอะนะฮะ ต้นใหญ่ โคตรอร่อยครับ